สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้ง กับคอนเทนต์ความหมายเพลงที่เมมเบอร์เลือก และนี่ก็เป็น EP ที่ 2 แล้ว จากปัญหาเพลงซ้ำที่เมมเบอร์หลาย ๆ คนเลือก ก็มีหลายคนนั้นช่วยและเสนอความคิดเห็นมา ก็ต้องขอขอบคุณจริง ๆ เลยครับ ซึ่งที่ทุกคนได้แสดงความคิดเห็นมานั้น ก็ทำให้ผมคิดว่าทำไมผมไม่ทำอย่างนี้ตั้งแต่แรก นั่นก็คือการพูดไปทีละเพลงและบอกว่าเมมเบอร์คนไหนนั้นเลือกเพลงนี้บ้าง แล้วก็จัดอันดับว่าเพลงไหนนั้นถูกเลือกมากที่สุด ซึ่งถ้าทำแบบนั้นผมจะยกเลิกคอนเทนต์นี้ งั้นผมขอพิจารณาหลังจากนี้ก่อนละกันนะครับ ใน EP นี้จะเหมือนกับ EP ที่แล้วมาก่อน ซึ่งข้อดีของการเจาะจงเมมเบอร์ก็คงจะเป็น เมื่อเราเห็น 3 เพลงที่เมมเลือกแล้วนั้น เราก็จะได้เห็นถึงแนวเพลงของเมมเบอร์คนนั้น ก็นั่นแหละครับ แต่มันติดปัญหาตรงที่ถ้าเพลงถูกเลือกซ้ำจะทำยังไงดี ถ้าถูกเลือกซ้ำแค่ 2 คนคงไม่เป็นไร เพราะผมเตรียมการไว้แล้ว แต่ยังไงดูแล้ว แต่ดูแล้วในใจผมน่าจะอยากทำตามความคิดเห็นที่ทุกคนแนะนำมา ยังไงก็มาเริ่ม EP นี้กันก่อนละกัน ใน EP นี้จะเป็นผู้ลงสมัครคนที่ 2 นั่นก็คือ Pancake ทิติยาพร เกียรติทิตินัน BNK48 ทีม N5 เพลงที่ Pancake นั้นเลือกมาเป็นเซนเตอร์นั่นก็คือ อันดับที่ 1 Color Con Wing อันดับที่ 2 ไคโซคุโตะโดไตชิเรียวคุ อันดับที่ 3 โกโคโรโนะพาขาด มากันที่เพลงแรกครับ Color Con Wing ซิงเกิลที่ 63 ของ AKB48 เซนเตอร์ก็เป็นคาชิวากิยูกิ เพลง Color Con Wing นั้นผมได้พูดความหมายไปเมื่อคลิปที่แล้ว และนี่ก็คือแผนของผม เมื่อมีเพลงถูกเลือกซ้ำครั้งที่ 2 ก็จะมาพูดเรื่องท่าเต้น โดยเพลง Color Con Wing นั้นก็ออกแบบท่าเต้นให้มีความรู้สึกคิดถึงอดีต โดยท่าเต้นนั้นสะท้อนถึงช่วงเวลาของ AKB48 ในอดีต พร้อมทั้งท่าเต้นที่ทำให้เห็นความเปลี่ยนแปลงของการเติบโตของวง โดยจะเป็นท่าเต้นที่เคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว การเต้นที่ทำรูปหัวใจในช่วง intro พร้อมกับการวิ้งที่สื่อถึงความหมายความสดใส และความน่ารัก อย่างที่บอกครับ ท่าเต้นที่เปลี่ยนแปลงไปรวดเร็ว มีการเดินและหมุนเวียนระหว่างสมาชิกในวง ซึ่งสะท้อนถึงการเดินทางของ AKB48 และการแสดงถึงการพบเจอและการจากลา ท่าเริ่มต้นนั้นจะเป็นท่าจากเพลงต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ AKB48 และเพลงนี้นั้นก็จบด้วยท่า Cat Face ของยูกิริน ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นไฮไลท์ของ Color Con Wing ว่าถ้าเกิดทำเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยแล้ว จะใช้ท่าของเมมเบอร์หรือเปล่า ซึ่งก็มีเมมเบอร์หลายคนที่แนะนำตัวปกติ ผมเดาว่าส่วนมากเมมเบอร์นั้นก็คงอยากจะใช้ท่า Cat Face ของยูกิรินมั้ง มาต่อกันที่เพลงอันดับที่ 2 ครับ ในเพลงไคโซกุโตะโดไทชิเรียวคุ เพลงรองจากซิงเกิลที่ 33 ของ AKB48 เซนเตอร์คือซึดะอาคาริและคาโตเรนะ
快速は止まらないときめき。
เพลงไคโซกุโตะโดไทชิเรียวคุนั้นเล่าถึงความรู้สึกของคนที่มีรักข้างเดียว โดยใช้การเดินทางของรถไฟ เปรียบเทียบกับตัวเอกในเพลง เห็นคนที่ชอบจากหน้าต่างแต่ไม่สามารถเข้าถึงหรือพูดคุยกับเขาได้ การเห็นเขาแค่ผ่านหน้าต่างรถไฟนั้น ในเวลาอันสั้นทำให้เกิดความคิดถึงที่รู้สึกลึกซึ้ง แม้จะไม่ได้คุยเลยก็ตาม เพลงใช้คำว่าโดไทชิเรียวคุที่แปลว่าความสามารถการมองเห็นวัตถุที่เคลื่อนไหว ซึ่งเปรียบเสมือนความรู้สึกที่ไม่สามารถหยุดได้ เหมือนการมองเห็นสิ่งต่างๆที่กำลังเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว ในขณะที่เราไม่สามารถหยุดหรือละสายตาจากสิ่งนั้นได้ ซึ่งเพลงนั้นกล่าวถึงรถไฟด่วน เป็นการสื่อถึงความรู้สึกที่รัก แต่ไม่สามารถแสดงออกได้ ความรักนั้นจึงเหมือนเป็นการเดินทางที่ไม่สามารถหยุดหรือย้อนกลับไปได้ ซึ่งเพลงนี้นั้นก็เป็นเพลงรองที่ดูแล้วแฟน 48 Group ที่ญี่ปุ่นนั้นหลายคนนั้นน่าจะรู้จักกัน เนื่องจากเป็นเพลง Undergirl และก็เป็นเพลงที่ติด Request Hour หลายปี ต่อไปเป็นเพลงอันดับที่ 3 ครับ โคโคโรโนะพลาคาดซิงเกิลที่ 37 ของ AKB48 เซนเตอร์คือวาตานาเบะมายุ
心のプラカード君が見てくれたら。
โคโคโรโนะพาคาดนั้นเป็นเพลงสารภาพรัก หรือแสดงความรู้สึกที่อยู่ในใจ โดยไม่สามารถพูดออกมาได้ การใช้พลาคาร์ดหรือป้ายประกาศนั้น เปรียบเสมือนเครื่องมือที่ใช้ในการแสดงความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในใจ บางครั้งความรู้สึกที่เราอยากจะพูดออกไป ก็ต้องใช้วิธีการที่จะทำให้คนอื่นนั้นเห็นและเข้าใจ เนื้อเพลงพูดถึงการขอให้คนที่ชอบนั้น หันมามองแค่ชั่วขณะหนึ่ง เพื่อให้เขารู้ว่าความรู้สึกเรานั้นรู้สึกอย่างไร โดยใช้การเขียนข้อความในใจที่ไม่สามารถพูดออกมาได้ แต่หากสามารถส่งสารผ่านป้ายประกาศในใจได้ ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงการที่บางครั้งเรารู้สึกกลัวที่จะเปิดเผยความรู้สึก และต้องการกำลังใจจากโอกาสเพียงนิดเดียว เรียกว่าเพลงของ Pancake นั้น สองเพลงนั้นเป็นเพลงที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย ส่วนอีกเพลงผมไม่รู้จักเหมือนกัน แต่ถือว่าเป็นเพลงที่มีความหมายดีเพลงหนึ่ง และนี่ก็เป็น EP ที่ 2 ครับ แต่ว่าจะเป็น EP สุดท้ายหรือไม่ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนถึงตอนนี้ครับ สำหรับคอนเทนต์เพลงที่เมมเบอร์เลือกใน EP ที่ 2 ก็ขอจบไว้ในแค่นี้ สวัสดีครับ